ลงมา
พรสิบนะประการก็ของท่านนะอินองค์นะก็สมนะประสงค์นะ ดังปรารถนาเกิดเป็นบุตรของท้าวมัท ธราชา จนจันทสาได้ สิบหกปี
อาภิเษกกับพระเจ้ากรุงสัญชัย พระนางจึงได้ เป็นพระมเหสี อยู่มา ไม่นานนางตั้งนาภี พระพุทธ ตีก็แสนปรีดาน
เมื่อไกลกำหนดคือทวนทศนาสมาธินาพระนางขอ พระพาดกับเหล่าวงศา เจ้ากรุงสนชัย ก็ทรงให้พระราชายา เสด็จนะไปหาพระบิดา ท่านใด
จน มาถึงกลางกรอกศอกซอยพอข้า พระนางปวดประภา จนทนไม่ไหว ปวดนาประภา จนทนไม่ไหว เจ้ากรุงสัญชัย
จึงได้คลอดบุตรก็ออกมาเป็นชายนแล้วตั้งชื่อให้ บาเว สันดร
อันโยตอบมา ทรงพระเจริญไว้ พระบิดาเลยก็ให้ มีคู่เคียงมอนแต่งกับมัทรี แม่สีอรชร จนตั้งอุทรสมหาฤทัย
กำเนิดโอรสสวยสด ผ่องสีนะมีนามว่าชาลี ผู้งามผ่องใส อยู่มา ไม่นานประมาณ เท่าไร พระนางมัทสี จึงได้ คลอดบุตรอีกครั้ง
เป็นคนที่สองรองพระ ชาลี กำเนิดปุตรีชื่อว่าแก้ว กันหางเป็นที่รักใคร ของพระบิดาพระเจ้าปู่เจ้าย่า ก็แสนยินดี นะ
จะกล่าวถึงเรื่องถึงเมืองกริงนคราชนะไปแสนนานานะ ชาวเมืองเรานี้อดอยากปากแห้งภัยแล้ง ทวี ฝนฟ้าไม่มี จะตกลงมา
ก็ฝ่ายเจ้าเมือง กลิงคราชจึงให้อามาตย์ นางนั้นนะ ผมเรา ทหารอีกท่านเสนามารวมปรึกษา อยู่พร้อมหน้ากัน
พอดีเทวานะ เข้ามาโดนจิตใจให้อมาตย์ทั้งแปดนายนะที่อยู่ ที่นั้นให้นึกถึงองค์ ผู้ทรงนั้นในครั้นนะมีคนจะสารอยู่ที่เมืองสิพี
หากเราได้มาเอาไว้กลับเมือง
จานเอ้ย
ปัญหาของเรื่อง
จาน
ภัยแล้ง ว่าไง
ว่าใส่เดี๋ยวใส่ดูขวาดาเดอ
ทำไมล่ะ
เอาเวลาว่าน่ะกล้องวิดีโอเขาจับ
โอ
เพื่อว่าไปว่ามาปากบิดปากเบี้ยวโอ้ย
้ ก็
มันจะไปขึ้น ยูทูบ มันก็จะเบี้ยวกันไปใหญ่
เอาก็ต้องโทษกล้องนั่นแหละ
ทดกล้องนี่
แล้วจะมาว่าเจ้าของได้ไง
เอา
กล้องเขาทำได้
ก็ทำ ก็ทำซิกแอคแอคไม่ต้องทำเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้นะ
โอ้
ก็
แม่
บอกบอกโยมดา
ใคร เขาจะไปทำได้ไม่ให้เบี้ยวไม่ให้บิด
โอ้ต้องเบี้ยวเบี้ยวนี่มันถึงจะออก
อืม ถ้าไม่เบี้ยวเสียงมันก็ไม่ดี
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เออไม่ใช่ตั้งท่าคอยยิ้มไม่เสียงไม่ต้องออกใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่เราต้องใช้เสียงไปด้วย
บอกยก มันก็เลยต้องบิดเสียง
มันก็ต้องบิดต้องเบี้ยว
แอ
อย่างนั้นถ้าหากว่าเขาถามพระวัดไหนก็บอกว่าพระวัดหนองออกก็ได้หรอก
โอ้เตลิดไปวัดปังทองอีกวัดหนึ่งโยม บอกโยมซะเนอ
ว่า
โยมบัณฑิตถ่ายวิดีโอ
อืม
จะไปออก YouTube ออก Facebook ขนาดนี้
อ่า
ถ้าลองบอกว่า
ไม่
search ดูวัดบ้านขาม
ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
เห็นเลยโยม
อ๋อ
นี่วันนี้ถ่ายวิดีโอ
อืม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 
อ่า
ถ่ายแล้วก็โยมก็ระวังระวังเอา
อ่า
อ่า
เห็นกล้อง
เวลา เวลาพระว่าไม่ดีอย่าไปรับตาชัง
ทำไม
อืม แล้วก็อย่าไปค้อนพระ อ่า
เออ
บอกโอ้ยคำนี้ไม่เพราะเลยเว้ยว่างั้น
เออ
เออ อืมเออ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 ถ้าหากเราได้ มาไว้กับเมืองปัญหาของเรื่อง ภัยแล้งเหล่านี้ ก็จะหมดไป เลยในทันทีขอพระองค์นี้ไปขอเร็วไว
ตกฝ่ายนะเจ้าเมือง กลิงนคราชนะจึงให้อำมาตย์นะ ทางแปดนั้นนะ ไปขอช่างพราย ชื่อปัจจายนา กะองค์ราชา เจ้าเวสสันดร
มาตรับคำตามพระ บัญชาแล้วเดินมุ่งหน้า อุลาเล็งร้อน มาถึงสีพี สุรีร้อนร้อนแล้วก็พักนอนเสียก่อนหนึ่งคืน
พอตกถึงตอนเนื้อพอตกถึงตอนพระเวสสันดรนะให้ทานนะพรามทั้งแปดนั้นนะพากันลุกขึ้น วันนี้ และน้องนะองค์พอควันยืนพระเวสสันดร ผู้ชื่น ในทางทาน
จึงขอทานช้าง ที่ตั้งใจมายกเมื่อวันทา สรรเสริญประสานพระเวทก็ให้ช้าง ว่าไป เป็นทานจึงเกิดอาการก่อละหนวุ่นวาย
ทั้งเราผู้คน ชาวพล ละเมืองต่างก็แขนเครื่อง พ การขับไล่จึงชวนไปเฝ้าพระเจ้ากรุงสนชัยถ้าคืนปล่อยไว้ เดี๋ยวภัยนี้จะมี
ให้ประหารชีวิตเตียงในเจ็ดวันละคืนปล่อยไว้นาน บ้านเมืองเหล่านี้ก็จะวอดวายพวกนายสีพี่ขอพระองค์นี้ ประหารเลวไว้
ก็ฝ่ายเจ้าเมืองนครที่พี่โอลูกเรานี้ จะต้องสิ้นชีพตากสาย จึงขอกล่าวโทษจงโปรดให้ อภัยนะจำรอใจ ลูกไปจากวั
ทร
ง
งพระบัญชา พระเวสสันดรโลกเอ๋ยจงแรมร้อน อย่าคืนกับหลังความผิดร้ายแรง แสลงเวียงวังลูกเอ๋ยอย่าชัง ในพระบิดา
ส่วนพุทธ สดีเนื้อก็แสนอาดุล จึงเข้ากราบทูล ยกโทษเถิดนะ จะขับลูกใหญ่ ให้ทอนรมาดูทั้งพิษไข้ป่า ก็เปื้อเปื้อนไป
เจ้ากรุงสัญชัยจึงได้กล่าวชี้โทเอ๋ยบุตรี เราจะทำชนะ เราเป็นกษัตริย์เมื่อตัด ออกไป กับคำไม่ได้ หรอกนาน้องยัง
เวสสันดรก็ทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา จึงบอกมัตสีลพินี ต้องลานะขอเจ้าแก้วตาแม่ จงรักษาตัว
มาเส นะบอกว่า ถึงตัวข้า จะตายถ้าหากน้องไร ซึ่งหม่อมผัว ลำบากเพียงไร ขอติดตามตัวไปอยู่กับผัวกันเพียงลำพั ง
อีกทั้งกันหาเชษฐาชาลีนะทั้งสองคนนี้ มัดสีไม่ห่างถึงจะอย่างไร เพียงไว้ ชีวังทอตั้งใจหวังติดตามพี่ไป
พอ อรุณรุ่งก็รัศมีกษัตริย์ละทั้งสี่ เข้ามาถวาย ทรงกลมกราบลา ก็ยาตาเร็วไว แล้วขึ้นรถ ไฟ สู่ภาย พระ น้
พอพ้นเขตข้ามแล้วหนอมีพรามทั้งสี่
อง
มาพร้อมสดุดีขอลด และมาพระเวทก็ให้ แล้วรีบใครคราเสด็จมุ่งนาง ป่าหิม มาพาน
อืม นี่ก็ตั้งแต่กันที่หนึ่งญาติโยมจบไปแล้ว
กัน กันเรียกว่ากันทศพรเนาะ
กันทศพรมีพระคาถา
สิบเก้าพระคาถา
สาธุ โยม
แล้วก็อีกกันหนึ่งโยม
กันที่สองกันหิมพานต์
ซึ่งมีพระคาถา
เท่าไหร่
ร้อยสามสิบสี่พระคาถา
สา ธุ
เออแล้ว
กันที่สาม
เรียกว่ากันธนกัน
มีพระคาถา
สองร้อยเก้าพระคาถา
สาธุ
นี่ว่าไปแล้วสามกัน
จบไปแล้วสามกันต่อไปก็เป็นกันที่สี่เนาะ
ครับ
กันที่สี่จะบรรยายมันไป